สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ อย่างที่นิดเล่าให้ทุกคนฟังเมื่อวานนะคะ ว่าตอนนี้นิดเริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เพาะทุกชนิดนะคะ จะเป็นบางชนิดเท่านั้นที่นิดเริ่มจะเพาะแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวของสวิตเรายังปลูกผักข้างนอกบ้านไม่ได้นะคะ นี่ก็ต้องเพาะเมล็ดพันธุ์ข้างในค่ะ ในบ้านเนาะจะอุ่นกว่านะคะ แล้วก็ นิดจะเก็บไว้ในห้องของ ที่มีแสงแดดเพียงพอนะคะ เพราะว่าห้องนี้จะมีกระจกรอบด้านแล้วก็แสงเพียงพอเหมาะกับการปลูกผักของเราค่ะ เดี๋ยวนิดจะพาดูนะคะว่าวันนี้เรามีเมล็ดพันธุ์อะไรบ้างที่พร้อมจะลงปลูกในกระถางเล็กๆของเราแล้วนะคะ
วันนี้เป็นวันที่ 11 มกราคมนะคะ แต่ว่านิดจะเริ่มขั้นตอนการเพาะเมล็ดแล้วนะคะ เพราะว่ามีเมล็ดพันธุ์บางชนิดที่ต้องใช้เวลานานในการเพาะกล้านะคะ นี่นะคะ แบบนี้เนาะ อย่างเช่นพริกหรือว่ามะเขือนะคะ ที่ต้องใช้เวลานานกว่าผักชนิดอื่นนะคะ นี่ก็จะเพาะเร็วขึ้น อันนี้เป็น เนี่ยค่ะตะไคร้แล้วก็ต้นมะกรูดนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนวิธีที่นิดใช้ เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้เป็น ตะไคร้ค่ะ แช่น้ำไว้นิดนึงประมาณนี้นะคะ เพื่อให้เขา มีรากจะได้เอาลง ปลูกได้นะคะสำหรับหน้าร้อนปีนี้เนาะ เมล็ดพันธุ์ทุกชนิดนะคะ นี่จะใช้วิธีเดียวกันนั่นก็คือแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่นิดบ่มไว้แล้วประมาณ 4 วันแล้วนะคะ จะใช้กระดาษทิชชู่แบบนี้ค่ะ ชุบน้ำแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ข้างในห่อไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ อันนี้เป็น ถั่วพูนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่บ่มไว้ 4 วัน ยังไม่มีรากออกมานะคะ แต่ว่าเมล็ดเขาเริ่มจะแตกแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะหา ดู นี่ค่ะ นี่ อย่างเมล็ดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อย่างเมล็ดนี้เริ่มจะแตกแล้วก็มีรากออกนิดนึงแล้วค่ะ นิดก็จะบ่มจนได้ประมาณนี้นะคะ 3-4 วันหรือว่า 5 วันแล้วแต่ ชนิดของเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็จะเอาลงปลูกค่ะ แบบนี้นะคะ เหมือนกันทุกอย่างค่ะ ทุกชนิดนี่จะใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ วิธีรดน้ำก็รดง่ายๆนะคะ ก็เปิดน้ำใส่ลงไป ในกล่องนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำออกให้มัน เหลือนิดเดียวประมาณนี้ค่ะ ติดกับกระดาษนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ แบบเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผักชีฝรั่งกะเพราแล้วก็มะเขือ ขาวนะคะ เนี่ยนะคะ แบบนี้ ก็จะห่อพันไว้ เนี่ยค่ะ พอเริ่มจะออกรากแล้วนิดก็จะเอาไป ลงปลูกนะคะ ลงปลูกใน กระถางเล็กที่เรา กรอกดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนปุ๋ยที่ใช้บำรุงต้นกล้าของเรานะคะ นี่จะมี3ชนิดที่ใช้อยู่นะคะ จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติโดยเฉพาะนะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะ หรือว่าขี้วัวนะคะ แต่ว่าที่นี่จะหาแบบสดๆเหมือนบ้านเราค่อนข้างจะยากนะคะ นี่จะใช้แบบ อัดแห้งที่เขาขายตามร้านเกษตรนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำแบบนี้วะค่ะ นี่นะคะ ส่วนตัวที่2จะเป็น ฮอร์โมนแบบนี้นะคะ ที่ใช้เร่งรากเนาะ ในนี้จะมีส่วนผสมของ เครื่องดื่มชูกำลัง1กระป๋อง แล้วก็กะปิ1ช้อนนะคะ ผงชูรส1ช้อน แล้วก็ผสมกันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับ เร่งรากนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นี้จะใส่แค่ไข่1ฟอง แล้วก็นมเปรี้ยว1ขวดนะคะ1ขวดเล็กนะคะ แล้วก็ผสมมาอย่างนี้ เวลานั้นที่จะใช้รดผักนะคะ นี่จะใช้แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยนะคะ ตัก1ช้อนโต๊ะสำหรับน้ำ1น่าจะประมาณ1ลิตรหรือ2ลิตรนะคะ นิดไม่แน่ใจประมาณนี้นะคะ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผักของเราเริ่มมีใบขึ้นมาแบบนี้แล้วสามารถรดได้นะคะ ถ้าเป็นแบบฮอร์โมนเร่งรากนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองรดดูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองผสมดูนะคะ นี่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็กะปิรสแล้วก็ผงชูรสนะคะ ใช้แค่1ช้อน เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ ผสมกับน้ำที่เราจะใช้รดต้นไม้นะคะ มี3อย่างที่นี่จะใช้นะคะ ก็สลับกันค่ะ อาทิตย์ละประมาณ ลดฮอร์โมนแบบนี้นะคะ หรือว่าปุ๋ยคอกแบบนี้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งพอค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แค่1ช้อนก็พอค่ะ เพราะว่าผักที่ขึ้นใหม่ก็ยังไม่แข็งแรงที่จะ รับปุ๋ยเยอะๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ลดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเปียกมากนะคะ แค่ให้ เขาชุ่มๆแค่นั้นพอค่ะ แต่ต้องรดทุกวันนะคะ ส่วนมากนี่จะรดตอนเช้าเพราะว่าอากาศจะอุ่นนะคะ ถ้ารดตอนเย็นจะอาจจะหนาวมากเกินไปนะคะ แต่ว่า นิดตั้งอุณหภูมิในห้องนี้ไว้ประมาณ 20 องศาค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการรดน้ำแล้วก็บำรุงผักของนิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการเอาเมล็ดพันธุ์ลงกระถางเล็กของเรากันค่ะ ค่ะที่ทุกคนเห็นที่นิดรดน้ำไปเมื่อกี้นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ของพริกแดงนะคะ ที่นิดลงไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะ จะมีพริกแดงแล้วก็มะเขือเปราะแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ ส่วนวันนี้นิดจะลงเมล็ดพันธุ์ต่างๆออกไปนะคะ จะเป็นถั่วพูมะละกอแล้วก็ขึ้นฉ่ายกะเพรานะคะ ของพวกนี้จะขึ้นช้ามากกว่าใช้เวลานานมากกว่านิดก็เลยจะเพาะเร็วขึ้นนะคะ อย่างเช่นนี่นะคะ ที่นิดเอาให้ดูเมื่อกี้นะคะ ถั่วพูเนาะ
จะใช้ดินที่นิดกรอกเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้ง่ายๆค่ะ อย่างทุกคนน่าจะทราบกันดีนะคะ ไม่ต้องลงลึกมากนะคะ ประมาณ ข้อมือหนึ่งค่ะ ประมาณ5เซนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ปีนี้โควิดระบาดนะคะ เราไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไร พิเศษมากมาย เราก็มาปลูกผักทานเองกันค่ะ อย่างน้อยๆก็ปลอดสารแล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเพาะเมล็ดพันธุ์ของนิดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนิดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าผักของเราเกิดหรือเปล่านะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย